สบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะสวัสดีครับเด้อแล้วก็สบายดีพี่น้องทางฝั่งเราเขาต่างประเทศนเนาะวันนี้ก็บ่าวสังเคเียนเด่นมงคลเก็จะมาแนะนําการเป่าแขนขั้นพื้นฐานเนาะมีหลายคนที่ขอบ่าวสังเคียนมาว่าจาแนะนําวิธีการเป่าขั้นพื้นฐานก่อนจะเป่าแขนเนาะขั้นพื้นฐานเขาจะมีวิธีแนววล,ลือการเป่าแขนแล้ววันนี้ก็บ่าวสังเคียนก็จะมาแน,น,นะน,นำเนาะแนะนําการเป่าแขานขั้นพื้นฐานพี่น้องเอง แขนนีเบางนี่เป็นเบอรขวบมือเด้อขวบมือเนาะบางนี่นะขวบมือบางนี่มันจะเป็นท้ายมือเป็นซรายมือไปต้ององเนาะแขนเขาจะมีอยู่แปดลูกพี่น้องเองแขนเขาจะมีแปดลูกแล้วแต่ละลูกมันจะมีอยู่กันประกอบกันเดียวเขาเดียวเนาะคือว่าเสียงโดเสียงลาแล้วเป็นอะไรนั้นบ่าสังเครจะแนะนําว่าเสียงโดมันอยู่ลูเลอรเนาะแล้วเสียงลาเนี่ยมันอยู่รูเลอก่อนจะเป่าแขนเขาต้องต้องในงหัว แค่นี้มันจะมีที่แปดลูกเนาะบ,บ,บังนี่กับแปดแล้วก็บังซ้ายกับแป่งบัซายมือกับแปดลูกแล้วบันนี้จินแนะ่นำการเป่าเบื้องคันเป็นต้นที่สุดก็คือการมู่จักเสียงมันเนาะคือเสียงาเสียงโดเนี่ยโดเลยนึ่งซ้ายมือแล้วก็สองขวามือเป็นเสียงโดจือ้อก็คาบเป่ามากเป่าไปกัน เสียงโดหลังจากนั้นเป็นเสียงเลบแบบนี้เนาะเสียงเลมันเจอรุ่นดีสานี่รุ่นสมมึงทามือนี่นะมึงซสาเด้อนีนเด้องางนี้เ้อมึองใสายมือแล้วก็โรกที่หกมึงขวามือหนึ่งสอสาี่ห้าหหน้าไปเนาะเปาแบบนี้ ได้จะได้เสียงเพลงหลังจากเสียงมีบบดนี้เอาหน้าไปรูปมือซ้ายมือรูงนี้เนาะยมือซ้ยายมือหนึ่งสองสามสี่ยันไว้บมือซ้ายมือเด้อนี่เนาะรูปสี่บมือซ้ายมือแล้วบัดนดี๋ยวหน้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมือขวามือรูปที่เจ็ดเนาะเป็นเสียงโดอันเออขอโทษเด้อเป็นเสียงมีเนาะเสียงมี ได้เสียงมีแล้วบัดนี้เรามาเสียงฟ้าบัดนี้เสียงฟ้ามันจะอยู่บังซ้ายมือเลยเนอ้องเดี๋ยวบังไซมือเด้อนี่เด้อเอาหน้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่ลุที่ห้านาะแล้วก็ห้าแล้วก็หกเจ๊กจะอยู่ที่เจ็ดกับลุที่ห้าพี่น้องเสียงฟ้าลุทเจ็ดกับลุทห้าบังายมือนอี่ จากเขาได้เสียงฟ้าแล้ววันนี้เสียงซ้อนมานนี้มุขวบมือขวบมือนี่เนาะมุขวบมือนันี่นะมุงขวบมือเขานับไปวันนี้หนึ่งสองสามมันจะอยู่ลิขสามเนาะวันนี้เบิ้งซ้ายมือวันนี้นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันจะอยู่เบืงขวบเบิ้งซ้ายมือแล้วอยู่หกมืขวบมืออยู่ลิขสามเนาะเป้าหุงเหมือนแม่นบ่ หลังจากได้เสียงซอนลาบม,มาสาอเสียงลาบอันนี้นี่มันม,มือเนาะนี่เนาะมือขวามือยะอยู่ที่หนึ่งเนี่ยพี่น้องอยู่ที่หนึ่งเลยมือขวามือนี่รู้ที่หนึ่งบันนี้เราก็นับไปเนาะอยู่ม,มือขวามือมาเดอ้อหนึ่งสองสามสี่อันที่สี่ไ้จะเป็นเสียงลาเราจะเอาได้เสียงลาแล้วบันนี้มาสาอเสียงสีบัดนี้เนาะ ด้วยเสียงทีนะนี่มกซ้ายมือนี่ซ้ายมือ1นึสองูที่2องเนาะยู่ที่สองแล้ววอดี้างขวบมือหน้าไปหนึ่งสองสามห้ามันจะอยู่รูที่ห้านะมังขวบมือรูที่5้าจะมัดมึก็มาเสียงดูเกอเก่า เออรอบนี้ลองเป่าซื้อเนาะแต่ตั้งแต่เสียงโดงดเสียงทีบนี้ว่าเสียงเสียงเสียงโดเสียงลเสียงมี เสียงฟ้าเสียงซอนเสียงลาเสียงทีเสียงโดมันจะมีเท่านั้นเนาะจะมีอยู่เจ็ดเสียงแปดเสียงเสียงโด เขาท้องเขอมันจำนได้ว่ามันแต่ละรูแต่ละรูมันอยู่อยู่รูเลยนาะเขาเป้านี่ไปก่อนเชียงดูสวัสดีมีเสียงฟ้าเสียงซนเสียงลาเสียงที กลับมาเสียงโดคืเก่าเนาะแน่สมมุติวัน้เป่าเป็นโน้ตมันบัดนี้สมมุติสิเป่า่เตยโนี่นะเฮาเฮาจือได้แล้วจ้ะลาซอนมี เพรเต้เนาะมันจะมีอยู่เสียงอยู่ลำเดียวมันพี่น้องเ์นึมันจะมีเสียงก็ว่าเขาเจอเสียงได้มันเขามาไล่เขาให้ไล่เสอเพลงก็จะอยู่ลำเ,เดียวนี่เลยเพงลงอะไรเนาะสมมติว่าเสียงฟ้านอะ จะมีอยูท่ทางในเสียงฝาเสียงส่วนเนาะหลังจากที่เราได้โน้ตใหญ่แล้ววันนี้เราเปลี่ยนเป็นโน้ตน้อยวันนี้เนาะจืดได้ก็คักเหมืนี้โน้ตน้อย,นยมันมีมันแทนเสียงเลยใช่ไหเสียงโดนี่มันจะแทนเสียงฝาเน,ะน,น,ะนเาเนะมันจะเสียงน้อยเด่นถช่ว่าเป่าลายน้อยใช่ไหม แล้วันนี้จริงไม่ได้นำการเป่าโน้ตน้ยเนาะหลายน้ยสมมติว่า เสียงโดแทนเสียงฟาแทนเสียงโดเด้อเนาะเสียงโซนแทนแทนเสียงเลโซนไวเด้อเสียงฟาแทนเสียงทีเสียงโดแทนเสียงโซนเสียงเลแทนเสียงลา เสียงมีแทนเสียงทีนี่มันจะแทนเดียวเนาะมันจะเปลี่ยนเดียวอย่างเั้ยเลยเสียงเสียงชืว่าเสียง้าเนี่ยแทนเป็นเสียงโดเสียงซอนแทนเป็นเสียงเลในี่ลาเป็นเสียงมีทีเป็นเสียงฟ้าโดเป็นเสียงซอนเนี่ยเป็นเสียงลามีเป็นเสียงทีเนาะซสน้อยเนาะ แต่ต่างแตกต่างเลยเนาะนั้นส่วโนดนี่กับโนดโนดน้อยแต่บ่าวสังเคนก็บ่ได้เห็นนี่ก็ได้ก็ยังงงอยู่ว่าโนดนี่เนาะโนดแนแต่อยบ่าวสังเคนลแม่นือเอาือเสียงว่าเพิ่นเป่าหลายลงเยอะเด้อซิเน้อตๆมีอาจารย์นึงอยู่ไทยเนาะเพิ่นสอนคักหลายเพว่าจําือเสียงเอาตๆๆๆบ่าวสังเคนก็เ็ดนั้นือเสียงเอา่สอนเยอะจ้ะ ສົນວ່າແນວໄດ້ລາໂດລມດລາດຮົາົດ້ອນີົ້ອລ້ກລດ นั้นประเทีนนวดน้อยเนาะนะเสียงมันจะเป็นแนวเดียวนั้นต่างแต่เช่นเสียงต่ำกับเสียงสูงเนาะบ่าเสียงเคนกับบู๊อเรื่องนี้แต่ว่าฮู๊จะจืดเสียงอย่างเดียวอ่็ฝากติดตามบ่าเสียงเคนแดนมงคลเนนอ่นี่ก็เป็นแนะนําการเป่าเคียนคันพื้นฐานเนาะคันพื้นฐานที่สุดเลยแล้วฝากติดตามบ่าเสียงเคนแดนมุ่งพลในดเด้อเนาะ